โอเคมานะครับสวัสดีผู้ชมท่านมาอัปเดตข่าวนิวคาสเซิลกับ NewsToon วันที่ 7 ธันวาคมนะครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แฟนนิวคาสเซิลอย่าลืมกดกระดิ่ง อัปเดตข่าวมาอัปเดตกันที่นี่ได้สำหรับข่าวนิวคาสเซิลที่ NewsToon นะครับ หรือว่าแฟนทีมอื่นที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะ ก็คือมาฟังกันได้แหละถ้าใครอยากฟังข่าวนิวคาสเซิลอัปเดตข่าวนิวคาสเซิลนะครับ โอเค วันนี้ก็มีทั้งข่าวซื้อขายรวมถึงข่าวสโมสรมาฝากทุกท่าน เริ่มกันที่ข่าวนี้ฮะ ล่าสุดอันนี้ก็คือภาพจากสนามเซนต์เจมส์พาร์คเลยนะครับ เป็นสายข่าวที่น่าเชื่อถือมากๆ ก็คือภาพเนี่ยมีออกมานะประมาณว่าทีมนิวคาสเซิลตอนนี้มีการโละตาสปอนเซอร์สปอร์ตไดเรกเป็นตาโลโก้สปอนเซอร์สนามของนิวคาสเซิลออกจากสนามเซนต์เจมส์พาร์คณเวลานี้นะครับ ก่อนหน้ามีการเทคโอเวอร์นะครับ แล้วก็แฟนนิวคาสเซิลเนี่ยอยากให้เจ้าของเก่าอย่างไมค์แอชลีย์ขายทีมตอนนี้ก็ไปแล้วดิชันลี่ที่เป็นคนดูแลองค์รวมของสโมสรล่าสุดก็ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับตาสปอนเซอร์สปอร์ตไดเรกตอนนี้ก็ใกล้ที่จะโละเสร็จสิ้นแบบเป็นทางการ แล้วก็กำลังจะตามไป ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนนิวคาสเซิลนะครับที่กำลังจะได้สปอนเซอร์สนามใหม่ และก็จะได้งบมหาศาล และก็งบที่ว่ามาเนี้ยจะเข้ามาบริหารสโมสร ก็คือต่อไปเนี่ยสโมสรก็จะเข้าสู่ยุคใหม่แบบเต็มตัวนะสำหรับทีมนิวคาสเซิลแฟนนิวคาสเซิลทุกคน happy ไหมสปอร์ตไดเรกได้ออกจากตราสปอนเซอร์สโมสรเป็นที่เรียบร้อย happy กด1มานะครับ ก็คอมเมนต์มาคุยกัน ข่าวต่อมาครับ อันนี้ถือว่าน่าสนใจมาก เป็นข่าวจากแหล่งข่าวที่ถือว่าน่าเชื่อถือเลยนะครับ โดยเดวิดออสตินของ Atlantic UK นะครับ ถ้าใครแบบเป็นคนที่ตามข่าวฟุตบอลมาบ่อยๆนะ น่าจะพอรู้จักชื่อกันบ้างบางคนบอกเฮ้ยเป็นข่าวลือหรือเปล่าเดี๋ยวเอาข่าวมาอัปเดตให้ฟัง โดยตามข่าวนะเขาบอกนะว่า Newcastle United ทีมจากพรีเมียร์ลีกตอนนี้สนใจในการจะเซ็นสัญญาเซนเตอร์ดาวรุ่งตัวท็อปของลีกเอิงฝรั่งเศสในฤดูกาลก่อนของลิวก็คือตอนนี้ก็อยู่ที่ลิวและนักเตะคนนั้นน่ะชื่อว่าสเวนบอตแมน สเวนบอตแมนเนี่ยเป็นกองหลังดาวรุ่งชาวดัตช์วัย 21 เดี๋ยวจะ 22 ในประมาณวันที่ 12 มกราคมนี้ปีหน้าเนี่ยก็ 22 ละ แล้วก็นักเตะเนี่ยได้รับฉายาว่านิวเวอร์จิลฟานไดนะ แล้วก็นักเตะรายนี้ถามว่าสูงเท่าไหร่ครับสูง 193 เซน เป็นเซนเตอร์สไตล์ ball playing defender ก็คือเป็นเซนเตอร์ที่ เล่นบอลด้วยเท้าได้ดี ก็คือสถิติในการจ่ายบอลเนี่ยตั้งแต่อยู่ฮีเลนวีนอยู่อาแจ็คชุดเล็กมายันลิวเนี่ย ค่าสถิติในการผ่านบอลเนี่ยเกินระดับ 85-87% นะ ก็ถือว่าสูงมาก แล้วก็ตามข่าวเนี่ยเขาบอกนะว่าเดวิดออสตีนเนี่ยบอกว่า Newcastle เนี่ย ต้องการจะเซ็นสัญญา แล้วก็พานักเตะรายนี้ ย้ายเข้ามาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้เลยครับก็คือง่ายๆเลยครับว่าเฮ้ยสนใจข่าวลือหรือเปล่า แต่เดวิดออสตีนเขาชี้เลยนะว่ามกราคมนี้ ทีม Newcastle เนี่ยจะเอานักเตะรายนี้ ย้ายเข้ามาร่วมทีม แล้วก็ตามข่าวทาง Talk Sport นะครับอันนี้วงเล็บนะว่าทาง Talk Sport นะ เขาบอกนะว่า ฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาลก่อนหน้านะ คือลิวเนี่ยซื้อนักเตะรายนี้ มาจากอาแจ็ค8ล้านยูโรเท่านั้น8ล้านยูโรก็ประมาณ 7.8 ล้านปอนด์นะครับโดยประมาณนะเวลานั้น แล้วก็ฤดูกาลก่อนเนี่ยก็พาลิว คว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศส แซงหน้าปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไม่น่าเชื่อ แล้วก็ถือว่าฤดูกาลนั้นโดนประตูน้อยมาก จากการมาของสเวนบอตแมน แล้วก็ฤดูกาลนี้ลิวมีการเปลี่ยนแปลงมากมายไม่ว่าจะเป็นกุนซือผู้เล่นแล้วก็ระบบการเล่นนะครับทีมลิวนี่ก็ฟอร์มเป๋ไปเลย ส่วนสเวนบอตแมนเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ยังคงฟอร์มที่ดีไว้ได้เหมือนเดิมแต่ว่าด้วยการที่ระบบมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับทีมลิวก็เลยฟอร์มออกทะเลไปหน่อยแต่ออกทะเลนี่ที่ว่ามันนี่ก็ประมาณกลางๆตารางของลีเอิงฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ ด้วยการที่ กุนซือเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลง ก็มีนักเตะหลายๆคนในทีมเนี่ย ก็ต้องการที่จะพาตัวเองออกจากลิวแล้วก็ไปท้าทาย ในทีมที่ใหญ่กว่าเดิม และเดวิดออสตีนเนี่ยเขาบอกนะว่า Newcastle เนี่ย จะยื่นข้อเสนอที่พิเศษมากๆในการคว้า แข้งรายนี้มาร่วมทีม ก็คือตอนนี้ลิวมีปัญหาเรื่องการเงิน แล้วก็ทาง Newcastle ก็เชื่อว่าค่าตัวระดับ40ล้านปอนด์ ก็คงจะเพียงพอให้ลิวเนี่ยปล่อยนักเตะรายนี้ ออกจากทีม ก็คือซื้อมาประมาณ 7.8 ล้านปอนด์นะครับถ้าหากว่า Newcastle เนี่ย ยื่นให้40ล้านก็ถือว่ากำไรประมาณมากกว่า4เท่า ประมาณ4เกือบ5เท่าโดยประมาณ แล้ว นักเตะรายนี้ตามข่าวเขาบอกด้วยนะว่า คนที่ request สเวนบอตแมนน่ะคุณรู้ไหมว่าเป็นใคร คนที่ request สเวนบอตแมนเนี่ยเดวิดออสตินเขาบอกนะว่าเป็นเอ็ดดี้ฮาวนะครับกุนซือคนปัจจุบัน ก็คือบอกกับบอร์ดเลยว่านักเตะคนนี้ศักยภาพสูงมาก ควรเอามาร่วมทีมแล้วก็เชื่อว่าจะช่วยเกมรับของทีมได้ดีมากๆแน่นอน ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพาลิวคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ด้วยการที่มีการเปลี่ยนแปลงกุนซือระบบแผนการเล่นเนี่ย ก็เลยทำให้ลิวเนี่ยอันดับ drop ลงไป แล้วบอร์ดบริหารเนี่ยก็ค่อนข้างเชื่อนะว่านักเตะคนนี้ จะเข้ามาสู่ทีมและทำให้ทีมดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องเกมรับ ทางบอร์ดนิวคาสเซิลชุดใหญ่นะครับ ก็เลยเห็นด้วยกับเรื่องนี้ แถม มองว่านักเตะคนนี้เป็นดาวรุ่งที่มีอนาคตที่ยอดเยี่ยมรออยู่ข้างหน้าด้วย ก็คือมอง potential ว่านักเตะเนี่ยว่าเป็นระดับท็อปแน่นอน แถมก่อนหน้านั้นเนี่ยทีมที่ให้ความสนใจสเวนบอตแมนมีอาตาลันตา เคยยื่นข้อเสนอนะแต่ว่าน้อยไป20ล้าน ลิวก็เลยปัด มีลิเวอร์พูลนะครับสนใจแต่ว่าไม่ได้ยื่นเป็นสายข่าวที่พอฟังได้ด้วย ท็อตแนมฮอสเปอร์อันนี้สายข่าว tier หนึ่งก็บอกว่าสนใจ แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็บอกว่าสนใจแต่ว่า ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอนะครับแล้วก็ไปเอาวารานมาจำได้ไหม แล้วก็ Newcastle เนี่ยก็เป็นอีกทีมที่เข้ามาสนใจสเวนบอตแมนแบบจริงจังนะฮะ คือตอนนี้เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยต้องการจะ ปรับปรุงคุณภาพเกมรับของทีมไม่ต้องการจะให้ทีมเนี่ยเสียประตูง่ายๆ ก็คือตอนนี้ต้องการพาทีมเล่นเกมรุกมากกว่าเดิมแต่ก็ยังคงเรื่องของเกมรับไม่เสียประตูง่ายๆ แล้วก็ตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยก็คือตำแหน่งที่สำคัญมากๆที่เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยต้องการจะเสริมนักเตะที่มีคุณภาพเข้ามายกระดับแผงเกมรับของทีม แล้วก็ตอนนี้สเวนบอตแมนเนี่ยสัญญากับ ลิวเนี่ยเหลือจนถึงปี 2025 นะครับ ก็คือจบฤดูกาลนี้ก็จะเหลืออีกประมาณ3ปีมกราคมนี้ก็3ปีครึ่งก็เหลือสัญญาอีกนาน แล้วก็เป็นสไตล์กองหลังตัวใหญ่ที่เล่นตัว cover นะครับตัวซ้อนให้กับริวเล่นจับคู่กับ โจเซ่ฟอนเต้นะถ้าใครเคยดู โจเซ่ฟอนเต้มาบ้างก็น่าจะทราบนะครับเซนเตอร์โปรตุเกส แล้วก็พื้นฐานนักเตะเนี่ยค่อนข้างดีนะครับก็คือเป็น เยาวชนเป็นเด็กของอาแจ็ค แต่ว่าไม่ได้ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่นะครับตอนนั้นมีพวกมัตไทเดลิสแล้วก็คนอื่นๆที่อยู่ในทีมชุดใหญ่นักเตะก็เลยโดนปล่อยไปยืมตัวที่ฮีเลนวีนก็ถือว่าฟอร์มดีนะ แล้วก็ลิวเนี่ยก็ไปช้อนมาในราคาที่ไม่ได้แพงมาก แล้วก็พาลิวเป็นแชมป์เลย ในฤดูกาลแรกที่ย้ายมา นะครับเรื่องพื้นฐานการออกบอลการขึ้นเกมลูกกลางอากาศเกมรับ คือค่อนข้างจะดีพอตัวนะครับแล้วก็พาลิวเนี่ยเสียประตูน้อยมากๆในฤดูกาลก่อนที่เสียที่ได้แชมป์นะครับแย่งแชมป์จากปารีสมาได้ ก็ไม่แน่นะอาจจะมาเป็นแกนสำคัญ แล้วก็พานิวคาสเซิลเนี่ยเสียประตูยาก แล้วก็ขึ้นไปอยู่ในอันดับระดับหัวตาราง ของพรีเมียร์ลีกในอนาคตก็เป็นได้นะครับ อ่ะแฟนๆนิวคาสเซิลคิดเห็นยังไงนะ ถ้าหากว่าถามในมุมมองนะครับว่าเฮ้ยสเวนบอสแมนเนี่ยเพื่อนๆมองเห็นยังไงคิดเห็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หากชอบอยากให้นิวคาสเซิล ซื้อมาร่วมทีมนะครับ40ล้านปอนด์อยากให้ดึงมาก็พิมพ์40มา ส่วนตัวผมเห็นด้วยนะ ผมเคยเห็นฟอร์มนะค่อนข้างเก่งมาก ในฤดูกาลที่ลิวเนี่ยเป็นแชมป์ลีกเอิงฤดูกาลก่อนนะครับเคยดูมาประมาณนึงอะ แล้วก็เชื่อว่าค่อนข้างเก่งมากด้วย สไตล์ก็คล้ายๆฟานไดจริงๆแหละนะครับ เป็นเซนเตอร์ cover นะครับยืนตำแหน่งดี ออกบอลพอได้โอเคนะครับแล้วก็เป็นตัวหลักของ เนเธอร์แลนด์ชุด U21 ด้วยคนนี้ อ่ะต่อมากันที่สายข่าว เดอะซันนะครับอลันนิกซอน เขาบอกว่าเดือนมกราคมนี้เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยวางแผนที่จะไล่ล่า ตำแหน่งกองหลังนะประมาณ3คนชาวอังกฤษนะครับก็มีพวกคีแรนทิปเปียนะครับวัย31ของแอตเลติโกมาดริด อดีตนักเตะสเปอร์แล้วก็เบนมีเจมส์ทาคอฟสกี้นะครับ2เซนเตอร์ตัวหลักชาวอังกฤษของทีมเบอร์ลี่ทีมในพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ โดย ทิปเปียเนี่ยเราก็น่าจะทราบนะว่าอายุก็31นะครับประสบการณ์โอเคนะครับแล้วก็เล่นทีมชาติเป็นแบ็คที่คลอสดีแล้วก็ตามข่าวเขาบอกว่าค่าตัวคาดว่าน่าจะมีประมาณสัก25ล้านยูโรอ่ะ25ล้านปอนด์นี่ขออภัยนะ ก็น่าจะประมาณนั้นประสบการณ์มีทั้งสเปอร์แล้วก็แอตมาดริดนะครับซึ่งเป็นประสบการณ์ของทีมใหญ่ แล้วก็เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยชอบแบ็คที่เติมเกมแล้วก็คลอสแม่นๆเหมือนที่เมื่อก่อนอยู่ที่ บอลมัดนะครับอยู่ที่บอลมัด แล้วก็เหมือนกับเล่นดีใช่ไหม ชอบแบ็คสไตล์คอร์ถูกไหมแล้วก็บุก ก็เลยเหมือนกับอยากจะเซ็นตำแหน่งแบ็คที่บุกเก่งๆเข้ามาร่วมทีม แล้วก็เมื่อกี้ขออภัยนะคนดูแล้วก็ทาคอฟสกี้กับทางเบนมี2คนนี้ ตามข่าวเขาบอกว่าสัญญาใกล้จะหมดจบฤดูกาลนี้ทั้งคู่นะ แล้วก็ยังสนใจ ตัวรับนะครับ เรียกว่าเป็นกลางรับกึ่งเซนเตอร์ของฮอฟเฟนไฮม์นะฟอเรียนกิลิตวัย26ชาวออสเตรีย คนนี้สูงประมาณ187นะครับสถิติเกมรับเอาแบบส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างดีเลยในฤดูกาลก่อนๆหน้านะครับหลายๆฤดูกาลติด เล่นเกมรับตำแหน่งเซนเตอร์3คนก็ได้เล่นตรงกลางเล่นด้านซ้ายเล่นด้านขวา แล้วก็เก่งหลักๆตำแหน่งที่เก่งก็คือตำแหน่งกลางรับนะฮะ ก็คือนักเตะเนี่ยจะหมดสัญญาจบฤดูกาลนี้เช่นกันกับเบนมีและก็ทาคอฟสกี้สามารถเซ็นฟรีล่วงหน้าได้หรือว่าถ้าว่าจะเข้าไปคุยเนี่ย สามารถเซ็นในราคาที่ไม่แพงได้ แล้วก็อีกคนนึงนะครับก็คือดูซานวาลาโฮวิชนะครับกองหน้า ฟิออเรนติน่านะครับคนนี้ ตามข่าวเขาบอกนะว่าค่าตัวเนี่ยถ้าหากว่าฟิออจะปล่อยจริงนะ70ล้านยูโร ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าหนักใจมากๆหากจะเอานักเตะรายนี้ มาร่วมทีมนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวลือของเดอะซันแล้วก็อารันนิกซอนนะ ถามว่าความน่าเชื่อถือไหม มีความน่าเชื่อถือสูงหรือเปล่า ความน่าเชื่อถือเนี่ยอารันนิกซอนเนี่ยผมจัดอยู่ระดับประมาณ tier 4นะครับ ส่วนสเวนบอสแมนเดวิดออสตีนนี่ tier 1นะ นะครับเพราะงั้นมารอดูกันต่อไปนะครับ แฟนนิวคาสเซิลนะครับชอบนักเตะคนไหนในข่าวลือเดอะซันอารันนิกซอนบ้าง นะครับเคียรันทิปเปียชอบไหม นะครับถ้าชอบกด25มา เบนมีทาคอฟสกี้ถ้าชอบก็พิมพ์2มา ก็คือทั้งคู่ไง แล้วก็ทางฟอเรียนกิลิต ของฮอฟฟินแฮมนะครับตัวรับ ถ้าชอบก็ พิมพ์3มานะคนนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ส่วนดูซานวาลวิชทุกคนชอบอยู่แล้ว นะครับถ้าชอบพิมพ์9มา เบอร์9คือนักเตะเนี่ยเป็นนักเตะที่น่าสนใจมาก ฉายาในอิตาลีนี่คือนิวอิบราโมวิชเลยนะ แต่ว่าค่าตัวนี้ค่อนข้างรุนแรงมากเดี๋ยวไปรอซัมเมอร์ดีกว่า <laughs> ช่วงนี้คือเอามาแบบแก้ขัดก่อนนะครับ ต่อมาครับผมอันนี้เป็นสายข่าวของ ข่าวที่4นะสายข่าวเดอะไทม์นะฮะ โดยตามข่าวเขาบอกว่าเจสซี่ลินการ์ดเป้าหมายของนิวคาสเซิลเนี่ย อาจไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของลาฟลังนิกนะครับ ก็คือตามข่าวเขาบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยเดอะแม็กพายเข้าไปคุยกับ ตัวแทนส่วนตัวของ ลินการ์ดนะครับหรือเรียกว่าเอเย่นก็ได้นะครับก็คืออยากจะดีลนักเตะรายนี้ มาร่วมทีม ตามข่าวบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะให้สัญญาเจสซี่ลินการ์ด ตัวรุกชาวอังกฤษ4 ปีครึ่งนะครับก็คือให้อยู่กันไปยาวๆเลยจนถึงปี 2026 แล้วก็ นักเตะเนี่ยก็คือเหมือนกับโอเคคืออยากจะไปแบบยืมตัวก็ได้แต่ว่าอยากจะออกจากทีมในเดือนมกราคมตามข่าว แล้วก็ตามข่าวเนี่ยก็คือเขาบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยอยากจะซื้อเลยครับผมคือไม่อยากจะแบบ มาคุยเจรจายืมเนี่ยจะยืดเยื้อนะครับอ่ะจ่ายเงินไปก้อนหนึ่ง อาจจะไม่ได้สูงมากแล้วก็ดึงนักเตะรายนี้มาร่วมทีมแล้วก็ให้สัญญาระยะยาวไปเลย4 ปีครึ่ง แล้วก็ตามข่าวเขาบอกนะว่าราล์ฟ รังนิกเนี่ยจะรอดูการซ้อมของนักเตะ แล้วก็อนาคตนะว่านักเตะเนี่ยจะเอายังไงต่อจะอยู่กับสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปไหม สถานการณ์นักเตะเป็นยังไงคิดเห็นยังไง ลินการ์ด ติดตามกันต่อนะ มีความเป็นไปได้สูงมาก ตอนนี้ทีมที่สนใจแล้วก็มีโอกาสจะได้ลินการ์ดเนี่ยตามข่าวเขาบอกว่ามีแค่2ทีมนะครับ ก็คือ Newcastle ที่ต้องการจะอัพระดับทีมขึ้นมา แล้วก็อีกทีมนึงก็คือเวสต์แฮมที่ฟอร์มดีมากๆตอนยืมตัวฤดูกาลที่แล้วนะ ชอบลินการ์ดก็14ไหมนะครับเบอร์14ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับค่าตัวน่าจะประมาณ 10-20 ล้านไม่เกินกว่านี้ แล้วก็อีกคนนึงที่เขาบอกว่า ราล์ฟ รังนิกอาจจะปล่อยก็คือมาเที่ยวนะครับ แต่มาเที่ยวเนี่ยประเด็นก็คือ ไม่ได้มีข่าวเชื่อมโยงหนักกับ Newcastle แล้วก็ค่าเหนื่อยค่อนข้างแพงนะประมาณ 250,000 นะลินการ์ดประมาณ 70,000 เพราะงั้น ความน่าสนใจผมว่าอยู่ที่ลินการ์ดสูงมากๆแต่ถ้าหากว่าแฟน Newcastle ชอบมาเที่ยวอยากให้มาพิสูจน์ตัวที่ Newcastle ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคิดเห็นยังไงอยากได้อะไรยังไงอะไรพวกนี้ โอเคนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับอันนี้เป็นนักข่าวฝรั่งเศสนะชื่อว่า ซาซาเทโว ลิเอลลี่ชื่อแถวๆนี้แหละนะครับของแมคคาโต้เป็นนักข่าวฝรั่งเศส เขาบอกนะว่า สายข่าวเขาก็บอกมาเหมือนกันนะว่า Newcastle เนี่ย สนใจสเวนบอตแมน เซนเตอร์ชาวดัตช์จริงๆแล้วก็ต้องการอยากจะได้นักเตะรายนี้ ไปร่วมทีม แล้วก็ Newcastle มองว่านักเตะรายนี้มีระดับโปรไฟล์ที่น่าสนใจ ก็คือมีพื้นฐานการเล่นที่ดีอยู่ที่อาแจ็คเล่นดีกับฮีเลนวีนแล้วก็มาฟอร์มดีที่ลิวเป็นเซนเตอร์ที่น่าจับตามองมากๆในลีกฝรั่งเศส แล้วก็ Newcastle เนี่ยก็เตรียมจะยื่น ค่าตัวมหาศาล ให้มาร่วมทีมนะก็คือเพื่อให้ลิวเนี่ยพิจารณาปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมแล้วก็เข้ามาร่วมทีม Newcastle ตามข่าวเขาบอกว่ามีการพูดคุยกันแล้วจริงๆกับดีลนักเตะรายนี้สเวนบอตแมนนะครับโอเคนะฮะ นักข่าวอังกฤษ tier 1มาแล้ว นักข่าวสายฝรั่งเศส ก็มาแล้ว จับตามองนะครับสเวนบอตแมน new เวอร์จิลฟานไดนะ ทำมานี่โอ้โห จับคู่กับฟราเบียนชาจับคู่กับเจมส์ทาคอฟสกี้หรือจับคู่กับคนอื่นๆผมว่าแข็งแกร่งนะครับเกมรับแต่ประเด็นก็คือเกมรุกจะยิงได้กี่ลูก ก็น่าสนใจมากๆแต่ก็ต้องเสริมตำแหน่งอื่นด้วยแหละนะครับยกเว้นตำแหน่งนี้ โอเคต่อมาครับผมอันนี้เป็นนักข่าวสายโกคนหนึ่งนะ โกเนี่ย เอาจริงๆก็ประมาณ tier 3นะครับก็ถือว่า มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถืออยู่พอสมควร อ่ะสายข่าวโกนะเขาบอกนะว่า Newcastle นะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่เข้าไปร่วม วงในการล่าลายเซ็น อาร์เธอร์คาเบลนะครับชื่อน่าจะประมาณนั้นแหละนะครับ อาร์เธอร์คาเบลหรืออาร์ทูคาเบลนะครับ อันนี้เป็นนักเตะของบาเซิลนะเป็นชาวบราซิล เล่นอยู่ลีกสวิสนะครับอายุ23สูง186ก็คือทีมที่สนใจหลักๆเนี่ยตอนนี้ก็คือบาร์เซโลนานะที่เป็นเต็งหนึ่งที่จะ ดึงนักเตะรายนี้ไปร่วมทีม แล้วก็ทางอาตูคาเบลเนี่ย คาบันหรือว่าคาเบลเนี่ย เขา เล่นกับบาเซิลไป102เกมนะยิงไป63ประตูกับอีก17แอสซิสต์ถือว่าใช้ได้นะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ลีกที่แข็งแกร่งเท่าไหร่มีส่วนร่วมทั้งหมด80ประตูจาก102เกมอ่ะก็ถือว่าใช้ได้อ่ะมีส่วน มากกว่า2เกม1ประตูอ่ะ แล้วก็แถมนักเตะเนี่ยอายุ23ด้วยนะครับวัยกำลังดีเลย เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยก็ชอบเล่นแผนหน้าคู่ด้วยจำกันได้ไหมตอนที่ คุมบอลมัดเนี่ยชอบเล่นมากนะแผนหน้าคู่ กองหน้าตัวเป้า ก็สลับก็ได้นะครับเป็น คาร์ลอมวิลสันกับ อาตูคาเบลก็ได้นะครับ ไม่แน่นะนักเตะรายนี้อาจจะเป็นไอเทมลับก็ได้นะครับ แล้วตามข่าวเขาบอกนะว่า บาเซิลเนี่ย ก็ไม่ได้ต้องการจะมาโก่งราคาอะไรแต่อย่างใดนะ ขอเพียงมีทีมยื่น15ล้านยูโรเท่านั้น หากมีทีมไหนสนใจจริงๆก็ยื่นมา15ล้านยูโร ก็พร้อมปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีม แล้วก็ที่เหลือก็ไปคุยกับคาเบลเอง อ่ะแถมฤดูกาลนี้25ประตูจาก26เกม ถือว่าสถิติโหดมาก ถ้าใครเคยไปดูใน YouTube มาบ้างนะ อาตูคาบาวอาเธอร์คาบาวเนี่ย ยิงลูกเว่อร์ๆค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็บาร์เซโลนาเนี่ยค่อนข้างอยากจะได้แบบจริงจังเลยตอนนี้งบน้อยนะครับซึ่งถ้ามา Newcastle เนี่ยผมว่าก็น่าสนใจไม่น้อยนะ เพราะ Newcastle เนี่ยก็น่าจะให้ค่าเหน็บระดับแบบ 7-8 หมื่นกับนักเตะได้ แล้วก็ค่าตัวระดับ15ล้านเนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็เคย ทุ่มค่าตัวประมาณนี้ซื้ออลันแซงแม็กซิแมง น่าจะทุ่มมากกว่านี้ซื้อมิเคลอเมลอนมาด้วย อ่ะเพื่อนๆชอบไหมอาตูคาเบลนะครับอยากได้ พิมพ์เลข6มานะครับคอมเมนต์มาคุยกันได้นะมีใครชอบนักเตะคนไหนในข่าวกันบ้าง แล้วก็ข่าวสุดท้ายครับ เป็นนักข่าวตุรกีนะครับชื่อว่าอีเกมกอนูนะครับเขาบอกว่า Newcastle เนี่ยสนใจเซ้งต่อโจโรดัน หรือโจโรดอนนะครับแล้วแต่อยากจะเรียกเลย เป็นเซนเตอร์ของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับอยากจะยืมมาใช้งานในช่วงเดือนมกราคม ก็คือเป็นนักเตะชาวเวลนะตอนนี้อายุประมาณ24นะครับแล้วก็สเปอร์เนี่ยตั้งแต่ดึงมาร่วมทีมจากสวอนซีเนี่ย เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งาน แล้วก็ตอนนี้เหมือนทรงๆว่าสเปอร์อยากจะปล่อยออกจากทีมนะครับเพราะว่าเหมือนกับกุนซือคนก่อนๆอย่างเช่นพวก นูโน่เอสปิริโตซันโตกับมูรินโญ่อะไรพวกนี้ไม่ได้ปลื้มในการใช้งานเท่าไหร่ และ Newcastle ก็เห็นโอกาสตรงนี้ ก็เลยอยากจะยืมมาใช้งานในช่วงเดือนมกราคม ก็คือนักเตะเนี่ยค่อนข้างเป็นเซนเตอร์ที่ค่อนข้างเก่งมากตอนที่เล่นแชมเปี้ยนชิพนะครับเป็นเซนเตอร์ตัวท็อปคนหนึ่งเลย แต่ว่าพอมาสเปอร์เนี่ยโอกาสมันแทบไม่มีไง ก็เลยเหมือนกับต้องการจะไปหาโอกาสตัวจริงที่อื่นเพื่ออนาคตของนักเตะด้วย เป็นนักเตะที่ทรงดีมากคนหนึ่งนะโจโรดันเนี่ย เพื่อนๆอยากได้กันบ้างไหมนะครับโจโรดันชอบอยากได้ ในความเห็นของคุณก็พิมพ์24มา ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับโอเคนะฮะก็จบแล้วนะข่าวนิวคาสเซิลวันนี้ มีมาพอสมควรเลยถ้ามี กระตุกกระตักตรงไหนผมก็ขออภัยนะครับเดี๋ยวตลาดกำลังจะมาแล้วนะตลาดมกราคม รออีกไม่นานนะครับไม่ ประมาณ20ไม่ถึง25วันนะตลาดซื้อขายนักเตะกำลังจะเปิดแล้ว แฟนนิวคาสเซิลรออีกไม่กี่อึดใจนะอดทนหน่อย ทีมงานเบื้องหลังตอนนี้กำลังทำงานอย่างหนัก ผมเชื่อนะว่าฤดูกาลนี้จะไม่ตกชั้น ผมเชื่อแบบนั้นจริง แต่จะขึ้นมาเป็นอันดับที่เท่าไหร่ จบฤดูกาลนี้ ต้องมารอดู แล้วก็มกราคมนี้ ทุกคนรอลุ้นว่าจะได้มากี่คน จะได้นักเตะที่ดีมาร่วมทีมกี่คน เตรียมเฮ เตรียมดีใจไปพร้อมๆกัน กับ NewsToon นะฮะโอเคนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมนะใครชอบข่าว Newcastle กับ NewsToon อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณครับ